โอเค สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ อยู่ในช่องนี้นะครับ ช่องฮานอยแม่น Channel นะครับ พบเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ มาลงแนวทางให้ฟรีๆในช่องนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กัน เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานะครับ มาแบ่งปันแนวทางกันฟรีๆทุกวันทุกงวดนะครับ ในช่องนี้นะครับ แนวทางวันนี้นะครับ เป็นวันที่สามนะครับ เดือน สิบสอง ปี หกหก ก็ยังคงเป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรเดิมดีนะครับ ยังคงมั่นใจในสูตรกันอยู่นะครับ ลงให้ต่อเนื่องกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ ไปไว จะไม่มีการซักซ้าเสียเวลานะครับ สำหรับฮานอยวันนี้นะครับ จับ สาม กับ ห้า นะครับ เป็นตัววิ่งรูดนะครับ ชุดวิ่งรูดนี้นะครับ ใครที่ชอบวิ่งรูด สิบเก้า ประตูนะครับ จับตามสูตรนี้เลยชุดเด่นนะครับ มี สาม สอง สี่ สาม สาม ห้า สาม แปด แล้วก็ สาม เก้า นะครับ ชุดเดินรองนะครับมี หนึ่ง ห้า สอง ห้า ห้า สี่ ห้า หก แล้วก็ เก้า ห้า นะครับ มีข้างละห้าตัวห้าชุดเหมือนเดิมนะครับ รวมกันทั้งหมด สิบ ตัว สิบ ชุด ไม่มากไม่น้อยนะครับ เอาเปรียบเทียบไปลุ้นไป เสี่ยงกันกับสูตรอื่นเจ้าอื่นนะครับ แนวทางที่คำนวณก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณของเราเท่านั้น อาจจะมีเข้ามีหลุดมีผิดมีพลาดเป็นธรรมดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับสำหรับแนวทางชุดเต็มนะครับ ก็จะมี สิบ ตัว สิบ ชุดนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะต่อด้วยคลิปสั้นนะครับ YouTube Short เป็นวิดีโอสั้นเป็นชุดที่ตัดแล้วนะครับ เน้นแล้วฟันธงแล้วนะครับ ก็เลือกดูนะครับ เปรียบเทียบดูตาม สูตรต่างๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก็ลงให้ครบนะครับ ก็รอติดตามรับชมกันเป็นวิดีโอถัดไปด้วยนะครับสำหรับชุดเจาะชุดเน้นชุดฟันธงสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีรวยเฮงแล้วมาพบมาลุ้นกัน ในวันถัดไป สวัสดีครับ